ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง มืดมาสว่างไป สว่างมาก็ยังคงสว่างไป ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรม หน้า 70 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 15 หน้าที่ 136 ข้อที่ 393 มหาราชะ ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืด แล้วกลับสว่างต่อไป มหาราชะ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำทราม คือในตระกูลจัณฑาล ตระกูลพราน ตระกูลจักสาน ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทหยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อย กระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่และประทีปโคมไฟ แม้กระนั้น <coughs> เขาก็ประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ด้วยใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจแล้ว ครั้นตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มหาราชะ บุรุษพึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์ หรือพึงขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่คอช้าง หรือพึงขึ้นจากคอช้างสู่ปราสาท แม้ฉันใด มหาราชะ ตถาคตย่อมกล่าวว่า บุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น <coughs> มหาราชะ อย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป มหาราชะ ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วยังคงสว่างต่อไป มหาราชะ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลข้าบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าว ด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาย่อมประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจแล้ว ครั้นตายไป <coughs> ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มหาราชะ บุรุษพึงก้าวไปด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์ หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากหลังม้าสู่หลังม้า หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้าง หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากปราสาทสู่ปราสาท แม้ฉันใด มหาราชะ ตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปไมยฉันนั้น มหาราชะ อย่างนี้แลบุคคลชื่อว่า เป็นผู้สว่างแล้ว คงสว่างต่อไป